สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับสุนิชาแล้วก็หุ่นยักษ์โบราณนะว่ามันเนี่ยทำไมต้องเฝ้ารอนิกานั้นกลับมาแล้วก็พวกมันเนี่ยขอโทษนิกาทำไมแล้วก็มีความผิดอะไรในอดีตใช่ไหมฮะซึ่งนั่นก็เพราะว่าสุนิชาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีเรื่องราวที่บอกนะว่ามันต้องรับโทษบางอย่างแล้วก็เดินอยู่กลางทะเลโดยที่มันนั้นไม่สามารถทำอะไรได้ยกเว้นแต่ว่าจะได้รับคำสั่งถึงจะสามารถทำอะไรได้ถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บสุนิชาเนี่ยก็ไม่สามารถตอบโต้ได้นะฮะจนกว่ามันจะได้รับคำสั่งจากโมโมโนสเกะเท่านั้นส่วนทางด้านหุ่นยักษ์โบราณที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยเรื่องที่น่าสนใจนี่คือคำแรกแต่มันตื่นขึ้นนั่นคือมันพูดขึ้นมานะว่าขอโทษนะจอยบอย และจากคำพูดนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นนะฮะว่าหุ่นยักษ์โบราณนั้นขอโทษจอยบอยทำไมและมันเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่สุนิชานะฮะมีความผิดแล้วก็ถูกสั่งให้เดินไปมาท่ามกลางท้องทะเลตลอดมาแปดร้อยปีหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูจากเนื้อหาและก็เรื่องราวในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าสุนิชานะฮะเขานั้นทำตามคำสั่งของโมโมโนสเกะ ซึ่งโมโมโนสเกะเนี่ยเขานั้นคือสายเลือดของโตโกโคสกิผู้นำของประเทศวาโนะ ซึ่งประเทศวาโนะเนี่ยก็น่าจะเป็นพันธมิตรของจอบอยและก็อาณาจักรโบราณใช่ไหมฮะ เพราะว่าตั้งแต่อาณาจักรโบราณนั้นหายไปเนี่ยวาโนะนั้นก็ได้ปิดประเทศมาตั้งแต่ตอนนั้นซึ่งนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นว่าวาโนะเนี่ยได้ปิดประเทศมานานแสนนานแต่ว่าหลังจากที่ลูฟี่เขานั้นปลุกพลังนิกาแล้วก็ร่างเกียร์ห้าขึ้นมานะฮะในตอนนั้นพวกของโมโมโนสเกะเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะเปิดประเทศวาโนะทันทีเพราะฉะนั้นก็ชัดเจนนะว่าประเทศวาโนะพวกเขาเนี่ยก็รอการกลับมาของจอบอยเหมือนกันและนั่นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันสอดคล้องกันนะว่าวาโนะกับสุนิชานั้นรอการกลับมาของจอบอยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าในช่วงเวลาที่ลูฟี่ในใช้ร่างเกียร์ห้าเนี่ยสุนิชาเนี่ยก็ได้มายังวาโนะแต่ว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยประเทศวาโนะนั้นได้เลื่อนการเปิดประเทศไปก่อน แล้วก็อาวุธโบราณพูตันเนี่ยลูฟี่เนี่ยก็ยังไม่ได้ปลุกมันขึ้นมาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราได้เห็นว่าวาโนะมันมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลและก็เรื่องราวในอดีตนะฮะที่มันคือเรื่องราวที่สุนิชาเนี่ยต้องถูกลงโทษได้เดินกลางทะเลมาจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยในช่วงเวลาแปดร้อยปีถึงเก้าร้อยปีก่อนสุนิชาที่เป็นช้างขนาดยักษ์ในตอนนั้นก็อาจจะไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ละมันเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ช้างตัวเล็กที่มันยังเด็กอยู่ก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าดูจากเนื้อหาแล้วก็เนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยการที่สุนิชานั้นโตมาขนาดนี้มันก็ต้องมาช่วงเวลาที่มันนานมากที่สุนิชาเนี่ยถูกลงโทษได้เดินอยู่กลางทะเลมาตลอดและในช่วงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าที่สุนิชาเนี่ยอาจจะยังเป็นช้างตัวเล็กและเป็นเด็กในตอนนั้นการที่สุนิชานั้นเป็นเด็กและมันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับภูตันและก็ประเทศวาโนในอดีตเนี่ยนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่สุนิชาในวัยเด็กนะฮะถูกศัตรูนั้นหลอกใช้หรือว่าอาจจะเป็นความซุกซนของสุนิชาเนี่ยที่มันทำให้ในตอนนั้นจอบอยและไม่ได้กาคนก่อนไม่สามารถใช้ภูตันในการต่อสู้ได้ก็เป็นได้นะฮะเพราะว่ามันก็จะน่าแปลกนะว่าทำไมภูตันเนี่ยถึงได้ถูกผนึกอยู่ที่วาโนะตอนทันที่ได้เกิดในตอนนั้นจอบอยคนก่อนเนี่ยเขานั้นใช้อาวุธโบราณในการต่อสู้โอกาสในการเอาชนะนี่ก็น่าจะมีสูงมากใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเรื่องราวของสุนิชาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่ามันในวัยเด็กอาจจะก่อปัญหาให้จอบอยคนก่อนจะทำให้จอบอยไม่สามารถใช้ภูตันในการต่อสู้ได้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าการที่สุนิชานั้นถูกทำโทษมาตลอดแปดร้อยปีเนี่ยความผิดของมันเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่มันใหญ่มาก และมันก็อาจจะเป็นหนึ่งในต้นเหตุที่ทำให้จอยบอยคนก่อนเนี่ยพ่ายแพ้ในการต่อสู้กับเหล่ายี่สิบกษัตริย์นั่นเอง ส่วนทางด้านหุ่นยักษ์โบราณเนี่ยการที่มันตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกนะว่าขอโทษนะจอยบอยเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่มันนะฮะอาจจะรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยจอยบอยคนก่อนเนี่ยให้เอาชนะการต่อสู้กับเหล่ายี่สิบกษัตริย์ได้ เพราะว่าการที่หุ่นยักษ์โบราณนั้นขอโทษจอยบอยเนี่ยนั่นก็หมายความว่าในช่วงเวลาสองร้อยปีก่อนนะฮะที่หุ่นยักษ์โบราณนั้นบุกไปที่แมริจัวเนี่ยมันคือการกระทำโดยที่มีความรู้สึกและก็ไม่ใช่การตั้งโปรแกรมอัตโนมัติเพราะว่าก่อนหน้านี้เวกพังเขานั้นก็ได้พูดชัดเจนนะว่าในสมัยก่อนเนี่ยอาณาจักรโบราณนั้นมีวิทยาการที่มันล้ำหน้ากว่าในปัจจุบันอีกนะฮะและนั่นก็จะหมายความว่าที่เอเคสที่มีเหล่าปาซิฟิต้าเหล่าเซราฟีมเหล่าล้างโคลนหรือแม้กระทั่งเวกาฟอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยวิทยาการพวกนี้นั้นเทียบไม่ได้กับอาณาจักรโบราณเพราะฉะนั้นการที่ในอดีตเนี่ยจะมีหุ่นยักษ์ที่มีความคิดและความรู้สึกเหมือนกับคนที่มีชีวิตจิตใจและพวกนี้เนี่ยเรื่องราวพวกนั้นก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่มันแปลกประหลาดอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการที่หุ่นยักษ์โบราณเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วขอโทษจอยบอยก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่มันนะฮะรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยจอยบอยในอดีตได้เพราะว่าหลังจากช่วงเวลานั้นเนี่ยหุ่นยักษ์โบราณเนี่ยก็ได้หลับไหลไปกว่าหกร้อยปีนะฮะจนเมื่อสองร้อยปีก่อนมันก็ได้ตื่นขึ้นมาและเมื่อมันตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นจอยบอยเนี่ยมันก็น่าจะรับรู้ได้ทันทีนะว่าผ่านมาหกร้อยปีแล้วเนี่ยจอยบอยเนี่ยก็ยังไม่กลับมาอีกครั้งเพราะฉะนั้นการที่ในตอนนี้ลูฟี่นั้นกลับมาแล้วก็เป็นจอยบอยที่กลับมาเนี่ยมันก็เลยทำให้หุ่นยักษ์โบราณนั้นตื่นขึ้นพร้อมกับขอโทษลูฟี่ที่เป็นจอยบอยที่กลับมาและก็แน่นอนนะว่าทั้งสุนิชาและหุ่นยักษ์โบราณเนี่ยพวกมันก็ต่างรอคอยการกลับมาของจอยบอยทั้งคู่เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าการที่ลูฟี่เนี่ยปลุกหุ่นยักษ์โบราณขึ้นมามันก็น่าจะเหมือนตอนสุนิชานะฮะที่มันมาหาลูฟี่ที่วาโนะและมันก็ได้กลับไปเพื่อเฝ้ารอนะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะได้กลับมาช่วยเหลือจอยบอยอีกครั้งเพื่อทำการต่อสู้รัฐบาลโลกและเผ่ามังกรฟ้าซึ่งมันคืออดีตเหล่ายี่สิบกษัตริย์และมันจะเป็นการต่อสู้กันอีกครั้งหลังจากที่ลูฟี่เนี่ยเขานั้นกลายเป็นจอยบอยที่กลับมานั่นเอง โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ